สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับผมเลียว Fat Fighting และสาระดีๆ เกี่ยวกับโภชนาการ การดูแลสุขภาพและการออกกำลังกายนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น หัวข้อ Sport Nutrition หรือโภชนาการการกีฬา EP ที่ 12 นะครับเป็นเรื่องของโภชนาการนะฮะในช่วงฝึกซ้อมหรือในช่วงก่อนการแข่งขันสำหรับนักกีฬานะครับ ก่อนหน้านี้ก็นำเสนอเรื่องสารอาหาร เรื่องสัดส่วนอาหารคาร์โบไฮเดรตโปรตีนนะครับแล้วก็ของเหลวนะครับแล้วก็เครื่องดื่มการกีฬาไปแล้วนะครับใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะ สำหรับในวันนี้นะเดี๋ยวมาในหัวข้อเรื่องของโภชนาการนักกีฬาในช่วงฝึกซ้อมหรือก่อนการแข่งขันนะครับ <coughs> คือโภชนาการสำหรับนักกีฬาเนี่ย มันเป็น หนทางสู่ความสำเร็จนะครับสมมุติว่านักกีฬา2คนฝึกซ้อมทุกอย่างเหมือนกันเลยแต่โภชนาการแตกต่างกันคนที่มีโภชนาการที่ดีกว่า ย่อมมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่านะครับ แต่ ในทางโภชนาการเองเนี่ยก็ไม่มีสูตรสำเร็จนะครับสำหรับนักกีฬาแต่ละชนิดแต่ละคนนะครับเพราะว่าโภชนาการของนักกีฬาในการเลือกทานเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น <coughs> ความชอบส่วนตัว นะครับความคุ้นเคยความพอใจตารางฝึกซ้อมปฏิทินแข่งขันแล้วก็ พวกคิวงานต่างๆบางทีต้องไปเข้าสังคมต้องไปปาร์ตี้ฉลองชัยชนะของเพื่อนร่วมทีมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันเลยมีความยุ่งยากในการเข้าถึงอาหารที่เหมาะสมนะไอ้สิ่งเหล่านี้จะมองว่าเป็นอุปสรรคมันก็ใช่นะครับแต่ว่าในอีกทางหนึ่งมันก็ไม่ได้ยากนักที่จะจัดการนะครับ ยกตัวอย่างความคุ้นเคยเนี่ย สมมุติว่านักกีฬาเป็น ชาวปากใต้นะครับอยู่ดีๆไปแข่งขันแล้วจะให้ไปทานอาหารของทางเหนือ บางคนอาจจะไม่คุ้นเคยแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการแข่งขันได้นะครับหรือคนไทยนักกีฬาไทยเนี่ยแหละแล้วก็ไปแข่งขันต่างประเทศเจ้าภาพจัดเตรียมอาหารไว้แต่ไม่มีอาหารไทยหรือมีอาหารไทยแต่เป็นอาหารไทยที่ไม่เข้าปากนะครับก็ส่งผล ต่อทั้งกำลังใจทั้งสมรรถภาพทั้งการกีฬาทั้งจิตวิทยาต่างๆได้เหมือนกันนะครับมันมีเรื่องหลายอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะก็มีความยากพอสมควรแต่ก็ไม่ได้ยาก <coughs> เกินที่เราจะศึกษาขออภัยนะครับน้ำลายติดคอ ทีนี้นะครับไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นบทบาทและหน้าที่ของนักโภชนาการหรือนักกำหนดอาหารของทีมของกีฬานั้นๆที่จะ ต้องถ่ายทอด ให้นักกีฬามีความเข้าใจเรื่องของโภชนาการนะครับคือบางครั้งหลายๆครั้งเลยแหละจริงๆเรื่องจริงในชีวิตประจำวันนักโภชนาการของทีมก็ไม่สามารถที่จะไปควบคุมอาหารของนักกีฬาได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแค่คนเดียวก็ยากแล้วสมมุติว่าเป็นทีมฟุตบอลนี่โอ้โห10มันรวมทั้งนักกีฬาสำรองด้วยก็เป็นแบบหลายคนเลย20 กว่าคนนะบางทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่นักโภชนาการจะไปประกบนะครับ ดูแลอาหารการกินให้นักกีฬาตลอด เพราะฉะนั้นการให้ความรู้ความเข้าใจนักกีฬาในการเลือกทานอาหารจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ พอแบบเนี้ยนะครับ บางคนนักกีฬาบางคนเนี่ยอย่างกีฬาบางชนิดอาจจะคุ้นเคยกับการบอกเขาไปว่าคาร์โบไฮเดรตกี่กรัมโปรตีนกี่กรัมไขมันกี่กรัมแล้วเขาก็ไปจัดสรรได้ แต่ก็ไม่ใช่นักกีฬาทุกคนนะครับที่สามารถจะทำแบบนั้นได้หรือสะดวกที่จะทำแบบนั้นหรือชอบที่จะทำแบบนั้น เพราะฉะนั้น การทำความเข้าใจให้นักกีฬาสามารถนำไปปฏิบัติได้ง่ายนะจึงมีความสำคัญ บางคนที่แบบ advance หน่อยจะเห็นแบบเอ้ยอาหาร5หมู่นี่มัน practical มันนำไปใช้ได้จริงเหรอวะไอ้พวกการนับ hand portal หรือว่า ธงโภชนาการ hand portal ก็คือแบบ บอกว่าทานเนื้อ1ฝ่ามือนะทานข้าว2กำปั้นนะ ทานผัก1กำปั้นอะไรแบบอย่างเงี้ยนะครับทานน้ำมัน1ตั้ม1นิ้วนะครับ บางท่านอาจจะโอ้โหมัน อ่อนนะมันไม่เจ๋งไม่คูลไม่เหมือนกับการ บอกเป็นกรัมกรัมชั่งตวงวัดนั่นแหละครับคือมันไม่สามารถชั่งตวงวัดได้ตลอดนะครับแล้วก็จริงๆแล้วถามว่ามันจำเป็นจะต้องชั่งตวงวัดตลอดขนาดนั้นไหมไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับนักกีฬา มีความเข้าใจ แบบแผนง่ายๆเช่นแบบธงโภชนาการเนี่ยก็สามารถที่จะมีโภชนาการ ที่เหมาะสมได้แล้วนะครับ ส่วนเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะครับอันนี้นักกีฬาควรอย่างยิ่งนะครับที่จะปรึกษาไม่ว่าจะเป็นแพทย์ประจำทีมนะครับนักกำหนดอาหารถ้ามีนะครับหรือนักโภชนาการในทีมหรือคนที่เขาดูแลเราหรืออย่างน้อยก็โค้ชนะครับว่า อันไหนควรใช้หรือไม่ควรใช้จำเป็นหรือเปล่านะมีความปลอดภัยไหม แล้วมันดีจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับอย่าไปใช้สุ่ม4สุ่ม5นะครับโดยเฉพาะ ช่วงที่จะแข่งขันแล้วนะ นอกจากนั้นนะครับนักกีฬาก็ควรที่จะ ควบคุมพฤติกรรมการบริโภคอาหารของตัวเองเลือกทานอาหารให้เหมาะสมนะครับปรับเปลี่ยนตามความจำเป็น นะแล้วก็ตัวนักกีฬาอันนี้ผมสื่อสารถึงนักกีฬาเองจะต้องศึกษาหาความรู้นะครับปรึกษากับ โภชนาการนะครับนักโภชนาการ หรือนักกำหนดอาหารของทีมนะครับคือ เราฝึกฝนกีฬาอย่างมีวินัยอย่างสม่ำเสมออันเนี้ยคือถูกต้องแล้วแต่เรื่องการดูแลตัวเองในด้านต่างๆในด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นโภชนาการและการพักผ่อน ก็เป็นหน้าที่สำคัญนะหน้าที่หลักของนักกีฬาเช่นกันนะครับไม่ใช่เอาแต่ฝึกซ้อมฝึกซ้อมกินแบบแย่ๆพักผ่อนไม่เพียงพออันนั้นคุณก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการใส่ใจโภชนาการเนี่ยนะก็เปรียบเสมือนการเตรียมเสบียงเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนที่จะออกรบนะครับนักกีฬาจะต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับอาหารแปรรูปเนี่ยถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงนะครับดื่มน้ำให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ อันนี้ก็เป็นเกริ่นนำก่อนสำหรับ ในช่วงนี้ต่อมานะครับเราก็จะมาทำความรู้จักกับ ธงโภชนาการสำหรับนักกีฬากันนะ ในช่วงอันนี้คือในช่วงก่อนแข่งขันนะครับอาหารในช่วงก่อนแข่งขันเนี่ยการฝึกซ้อมมันจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละช่วงแต่ละวันบางช่วงฝึกซ้อมหนัก บางช่วงฝึกซ้อมไม่หนักมากนะครับหรือแม้แต่บางช่วงอาจจะมีการพักผ่อนนะ การฝึกซ้อมของนักกีฬาเนี่ยทำให้ความต้องการพลังงานของนักกีฬามีความต้องการพลังงานและสารอาหารที่มากกว่าคนทั่วไป นะครับโดยทั่วไปเนี่ยตามธงโภชนาการที่เขาแนะนำยังไม่ถึงธงตามโภชนาการที่เขาแนะนำนะครับนักกีฬาวัยรุ่นและนักกีฬาผู้หญิงเนี่ยมีความต้องการพลังงานประมาณนะครับอันนี้คือค่าประมาณ 2,400 กิโลแคลอรี่ต่อวันส่วนนักกีฬาผู้ชายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กิโลแคลอรี่ต่อวัน ถ้าหากว่ามีการฝึกซ้อมที่หนักมากขึ้นก็จะต้องมีการ มีความต้องการพลังงานที่เพิ่มขึ้นนะครับ การ ปรับสมดุล ของพลังงานอาหารเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนไปเพิ่มหรือลดตามเป้าหมายถ้าต้องการลดน้ำหนักนะครับก็จะต้อง ลดการบริโภคลงนะครับถ้าต้องการ ฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับหรือเพิ่มน้ำหนักก็ต้องทานในปริมาณที่เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นหลักการทั่วไปเหมือนในคนทั่วๆไปนะครับ มาว่ากันที่ธงโภชนาการ นะวันนี้ก็ เล่าให้ฟังก่อนถ้าใครไม่ทันก็กดย้อนเอานะครับยังไม่มีกราฟิกอะไรมาแปะให้ นะครับ ธงโภชนาการนะครับสำหรับนักกีฬาหญิงนะ ที่เขาแนะนำเนี่ยก็คืออย่างแรกบอกก่อนว่าต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่นะครับในปริมาณที่เหมาะสม ส่วนธงโภชนาการของนักกีฬาหญิงและวัยรุ่นนะของผู้หญิงและวัยรุ่นเนี่ยคือใกล้เคียงกันใช้ด้วยกันได้นะครับ อันนี้หลักๆเขาจะใช้ ข้าว 12 ทัพพีนะครับดูเหมือนเยอะนะถ้ากินมื้อเดียวแต่ถ้ากิน3มื้อก็คือแค่มื้อละเท่าไหร่เอง3 4 12 4 ทัพพีนะครับแล้วก็ผัก6ส่วนคือถ้าเกิดว่าทาน3มื้อก็คือมื้อละ2ส่วนนะครับ ผลไม้5ส่วนนะครับนม2แก้วแล้วก็ เนื้อสัตว์12ช้อนกินข้าวนะครับแล้วก็น้ำมันเนี่ย9ช้อนชาน้ำตาล8ช้อนชานะครับ ผลไม้แต่ละส่วนเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ ลองไปเสิร์ชหาดูก่อนนะเพราะว่าจริงๆมันจะแตกต่างกันผลไม้แต่ละชนิดเนี่ย1ส่วนมีขนาดที่แตกต่างกันแต่ก็ต่างกันไม่มากนะครับแล้วก็ จากธงโภชนาการเมื่อกี้เนี่ยมันเป็น แบบมาตรฐานก่อนนะทีนี้ถ้าฝึกหนักเขาก็จะแนะนำให้เพิ่มข้าว2ทัพพีนะครับเพิ่มผัก1ส่วนแล้วก็เพิ่มผลไม้1ส่วนเนื้อสัตว์เพิ่ม3ช้อนกินข้าวนะครับแล้วก็ถ้าเป็นช่วงที่เราลดน้ำหนักก็จะลดข้าว2ทัพพีเพิ่มผัก2ทัพพีนะครับเพื่อชดเชยกันลดข้าวแล้วก็เพิ่มผักให้ได้ไฟเบอร์เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ลดไขมันลดน้ำตาลลงนะครับ ใครที่ไม่ทันก็กดย้อนไปดูอีกทีนะครับแล้วก็อาจจะจดไว้ก็ได้หลักๆก็คือลดข้าว2ทัพพีหรือเพิ่มข้าว2ทัพพีนะลดข้าวในกรณีที่ลดน้ำหนักเพิ่มข้าวในกรณีที่ฝึกซ้อมอย่างหนักนะครับแล้วก็สำหรับนักกีฬาชายก็จะแตกต่างกับนักกีฬาหญิงและวัยรุ่นหน่อยคือมีสรีระที่ใหญ่กว่าจึงจำเป็นต้องได้รับพลังงานที่มากกว่านะครับธงโภชนาการสำหรับนักกีฬาชาย ก็จะมีปริมาณอาหารแต่ละหมู่ดังนี้นะครับข้าว15ทัพพีนะครับแล้วก็ผัก7ส่วนผลไม้6ส่วนนะครับนม2แก้วเนื้อสัตว์15ช้อนกินข้าว นะครับน้ำมัน11ช้อนกินข้าวแล้วก็น้ำตาล10ช้อนชาทั้งหมดเนี่ยคือ1วัน เราแบ่งทานได้ตามความเหมาะสมนะครับถ้าให้ง่ายที่สุดก็คือเอาจำนวนมื้อมาหารถ้ากิน4มื้อก็หาร4ใน ปริมาณที่บอกไปนะครับแล้วก็ เช่นกันนะครับสำหรับนักกีฬาผู้ชายก็จำง่ายๆเหมือนกันช่วงที่ฝึกหนักขึ้นหรือว่า เพิ่มน้ำหนักนะครับก็คือ เพิ่มข้าว2ทัพพีเพิ่มผัก1ส่วนเพิ่มผลไม้1ส่วนแล้วก็เพิ่มเนื้อสัตว์มา3ช้อนกินข้าวเหมือนกับนักกีฬาหญิงและวัยรุ่นส่วนช่วงที่ลดน้ำหนักก็คือลดข้าว2ทัพพีนะเพิ่มผัก2ทัพพีลดไขมันและน้ำตาลลงนะครับอันนี้ก็คือธงโภชนาการนะสำหรับนักกีฬานะครับใครไม่ทันก็อย่างที่บอกอีกครั้งนะคือย้อนกลับไปนะตอนนี้ผมยังไม่สะดวกที่จะทำกราฟิกมาแปะให้ดูเดี๋ยววันหลังนะครับพอหมดแล้วอาจจะมารีทำเนื้อหากันใหม่แล้วแปะกราฟิกให้มันดูง่ายขึ้น นะครับอ่ะทีนี้นอกจากนั้นในส่วนของช่วงฝึกซ้อมนะครับก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หลังฝึกซ้อมนะครับให้เราเติมพลังงานด้วยนะกลูโคสหรือน้ำตาลเนี่ยเป็นกุญแจหลักสำคัญที่มีความสำคัญต่อการฟื้นตัวของนักกีฬาหลังฝึกซ้อมนะครับ กล้ามเนื้อเนี่ยหลังฝึกซ้อมมันจะสูญเสียไกลโคเจนไปแล้วก็มีการเผาผลาญพลังงานอย่างหนักร่างกายจะรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้านะครับการเติมอาหารเติมพลังงานอย่างรวดเร็วหลังฝึกซ้อมเนี่ยจึงสำคัญแต่ถ้าเกิดว่าจะไปรอกินข้าวแล้วรอมันย่อยรอมันดูดซึมอาจจะไม่สะดวกอาจจะไม่เหมาะนะครับ กับเป้าหมายของเราซึ่งเป็นนักกีฬาเพราะฉะนั้นการดื่มน้ำตาลนะครับจึงช่วยได้และ มีประโยชน์สำหรับนักกีฬาหรือคนที่ออกกำลังกาย หลายท่านอาจจะ เสพข้อมูลในอินเทอร์เน็ต <coughs> ว่าน้ำตาลมันไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้นะครับแต่ คุณต้องแยกก่อนนะครับว่าคนธรรมดาคนป่วยหรือนักกีฬา ล้วนมีความต้องการสารอาหารและพลังงานรวมถึงเป้าหมายของชีวิตที่แตกต่างกันนะครับเพราะฉะนั้น แยกให้ออกว่าตัวเองคือใครตัวเองคือนักกีฬาหรือตัวเองคือคนป่วยหรือตัวเองคือคนธรรมดาคนนั่งทำงานออฟฟิศนะครับแทบไม่ได้ขยับตัวมันมีความแตกต่างกันอย่างมากนะครับ ไม่เอานะครับที่ว่าเป็นนักกีฬาหรือออกกำลังกายเยอะแล้วไปทานแบบคนที่ติดเตียงนะครับไม่ดีนะ ทีนี้นะครับ หลังออกกำลังกายนะครับอย่างที่บอกว่าร่างกายต้องการ น้ำตาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำตาลในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นน้ำหวานน้ำผึ้ง sport drink รวมถึงการฉีดกลูโคสเนี่ยล้วนเป็นแหล่งพลังงานที่ดีสำหรับนักกีฬาช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูได้เร็วนะครับ ปริมาณนะครับของ กลูโคสที่ต้องการเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ น้ำหนักตัวขนาดร่างกายของแต่ละคนนะครับแล้วก็ความหนัก ในการออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะต้องไปดูว่าของแต่ละคนมีความต้องการเท่าไหร่นะครับแล้วก็ การใช้กลยุทธ์ ที่เหมาะสมอย่างไอ้พวกการประยุกต์ใช้คาร์โบไฮเดรตช่วงไหนที่จะต้องทานคาร์โบไฮเดรตที่เป็น GI สูงนะครับช่วงไหนที่จะต้องทานคาร์โบไฮเดรต GI ต่ำนะครับอย่างที่เคยกล่าวไว้แล้วนะครับพวกนี้ไปย้อนดูได้นะเลือกใช้ให้เหมาะสมนะครับทั้งช่วงก่อนระหว่างและหลังการฝึกซ้อมนะครับความเข้าใจความสำคัญของ เดี๋ยว รีให้ฟังหน่อยเพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ได้ยาวมากพอจะมีเวลาก็คือว่า ในช่วงก่อนฝึกซ้อมนะครับการทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะครับหรือคาร์โบไฮเดรตที่มี GI ต่ำอย่างเช่นพวกข้าวกล้องขนม ปังโฮลวีตนะครับ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงก่อนฝึกซ้อมนะช่วยให้ร่างกายมีพลังงานได้อย่างเพียงพอ นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงระหว่างการฝึกซ้อมจะไปกินแบบนั้นก็ไม่ได้แล้วมันต้องเป็นพวก ที่ดูดซึมง่ายๆพวก sport drink หรือพวกเจลนะครับแล้วก็ถ้าหลังฝึกซ้อมเนี่ยก็ ทานเป็น น้ำตาลพวก sport drink หรือเจลอื่นๆเจลพลังงานก็ได้แล้วก็ถ้าเป็นนมก็ได้นะครับ หรือจะดื่ม sport drink กับโปรตีน ชนิดอื่นๆก็ได้ถ้าเกิดว่าเราทานโปรตีนก่อนหน้านั้นนานแล้วนะครับก็ดื่มในเวลาหลังฝึกซ้อมได้นะโอเคก็สรุปก็คือความเข้าใจ เรื่องโภชนาการเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักกีฬานะครับ โดยเฉพาะความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของคาร์โบไฮเดรตนะครับ <coughs> ปริมาณที่ควรได้รับนะครับ คร่าวๆก็คือ 5-7 กรัมต่อน้ำหนักตัวเนาะ1กิโลกรัมต่อวัน นะแต่ถ้าเกิดเอาง่ายๆ หลักๆ เราดูตามธงโภชนาการแล้วจัดเป็นอาหารแต่ละมื้อแต่ละวันไปเนี่ยก็จะง่ายสะดวก นักกีฬาเมื่อนำธงโภชนาการไปใช้ก็จะ เวลาไปทานก็จะกะได้ถูกว่าเอ้ยเราควรทานปริมาณเท่าไหร่ สมมุติไปร่วมงานปาร์ตี้ก็ตักแบ่งมาซิว่าตัวเองควรจะทานเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมและยังอยู่ในเป้าหมายของตัวเองนะครับ อย่างที่บอกว่านอกจากมีวินัยในสนามแล้วยังต้องมีวินัยในทางโภชนาการด้วยนะครับ การเลือกทานอาหารอย่างฉลาดก็เป็น สิ่งที่สำคัญสำหรับนักกีฬานะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ คนที่สนใจทางด้านโภชนาการการกีฬานะ สำหรับคลิปนี้ก็เนื้อหาที่เตรียมไว้หมดแล้ว เดี๋ยว EP ถัดไปจะเป็นเรื่องของโภชนาการในช่วง แข่งขันนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องก็กดติดตามกันไว้ได้ แล้วก็ใครที่ ติดตามแล้วก็ขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ